อู้หลังนี้ก็ถือคือกันครับ เห็นไหมครับนะ เห็นไหมครับ อ๋อหลังนี้จากโตนะครับเนาะ โอ้มีอยู่ครับ คุณนะครับปาด จากโตครับเนี่ย สวัสดีครับผม สำหรับมื้อนี้ก็มาหาเซต นี่ครับ ลอบดักกบครับ เหยื่อที่ใส่ก็เป็นปลาเข็งน้อยครับ ไปเบิ่งวิธีการใส่นำกันครับ หลังแรกก็ใส่ไว้นี่แหละครับ ใส่เสร็จเรียบร้อยครับ ประมาณนี้ครับ ใส่ไว้ในสาครับหลังนี้ สาก็น้ำอะไรแล้วครับ เดี๋ยวจะมาลุ้นกันตอนเช้าครับผม ลุ้นยามบึงตุ้มนำกันครับ หรือว่ารอบดักกบครับ โอ้ถืออยู่ครับหลังนี้ครับ เห็นไหมครับนะ โอ้จากตัวเนาะครับหลังนี้ โอ้สองตัวครับเห็นไหมครับ กบไหมครับ แต้มงามๆอยู่ครับ เอาเดี๋ยวไปรุ่นอีกหลังต่อไปครับ นี่ครับตัวกบครับ ได้มาสองแต้มแล้วครับ อีกหลังหนึงกับบริษัทไกลกันครับ ไปใส่น้อบัน วันนี้ครับ อู้หลังนี้ก็ถือคือกันครับ เห็นไหมครับนะ เห็นไหมครับ อ๋อหลังนี้จากตัวนะครับเนาะ โอ้กบหน่อยกบไม่ครับ หลังนี้ สองสี่ ห้าตัวครับหลังนี้ครับ อ้าถู ถือห้าตัวเลยครับหลังนี้ เอาเดี๋ยวรุ่นหลังต่อไปเหมือนกันครับ นี่ครับอีกหลังหนึ่งครับ ถือบนนอครับหลังนี้ โอ้หลังนี้โอ้หลังนี้ก็มีตัวอยู่ครับ โอ้มีตัวหนึ่งครับหลังนี้ เตรียมงามอยู่ครับ เห็นไหมครับนะ โอ้ สามหลังได้แปดตัวครับสามหลังครับ นี่นะครับ ยามมาสามหลังครับ ได้กบแปดตัวแล้วครับ เหลืออีกสองหลังครับ เดี๋ยวไปลุ้นเบื้องนำกันครับว่าสิถือบ่ครับอีกสองหลัง สุดท้ายครับ บ่ได้เอามาใส่หลายครับ เอามาใส่ห้าหลัง เพราะว่าไปขิงหน่อยบ่มีครับ ไปเบื้องนำกันสองหลังสุดท้ายเด้อครับ นี่แหละครับหลังหนึ่งก็ใส่ไว้ในสระนี่ครับ เป็นจังไดเนาะครับ โอ้มีอยู่ครับ คุณนะครับปาด เจ็ดตัวครับเนี่ย สองตัวครับ หลังนี้ไม่ได้เอาหญ้าปกไว้ครับ กบเขาอยู่ครับนะ เห็นไหมครับ โอ้ บ่บ่เอาหญ้าปกไว้ก็ได้ครับ ให้มันเห็นปลาเข็งพร้อมครับพี่น้อง นะครับตัวงามอยู่ครับคุณ โอ้หมานมาแล้วครับเช้านี้ครับ นี่ครับหลังสุดท้าย ใส่ไว้แก่สานี่นะครับ บ่ได้เอาแนวปลูกคือกันครับหลังนี้ ทรงเงียบๆเนาะหลังนี้ โอ้หลังสุดท้าย บ่ถือครับ เอาเดี๋ยวไปสรุปผลงานเบื้องนำกันครับว่าได้จากตัวครับ สรุปผลงานเช้านี้ครับ ใส่ไว้ห้าหลังครับ
หนึ่ง สอง
โอ้หลังนี้สิบสองตัวแล้วครับ ต้องแปลงเลยครับ โอ้หลังนี้ จากตัวนะครับ
สามสี่ สี่ตัว
มันห้าตัววะ
อืม
หนึ่ง สอง สาม สี่
อืมใช่
โอ้ห้าตัวครับหลังนี้ครับ กบไม้ครับ ได้เจ็ดแต้มครับ โอ้เกือบหลุด แปดแต้มแล้วครับ
อืม เก้า
เก้าแต้มแล้วครับคุณ ตัวกบนะครับ หลังนี้ถือตัวหนึ่งครับ
สิบ
โอ้ ตุ้มห้าหลังได้กบสิบตัวครับ ใครก็ใส่เบ็ดอยู่หรอครับคุณ เห็นบ่ครับ กบสิบตัว กบไม้ครับ ตัวงามๆก็ได้อยู่ครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ